สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Toyota Hilux Vigo นะคะ รถคันนี้นะคะทุกท่านเป็นรถใช้เชื้อเพลิงเบนซินค่ะทุกท่านราคาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ติด Lpg ด้วยนะคะ พร้อมลุยกันเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน พร้อมสำหรับขนเงินขนทองเข้าบ้านเลยนะคะ ใส่ตู้ทึบมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน ถังอยู่ใต้ท้องนะคะ ถัง Lpg นะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ พร้อมใช้นะคะ แอร์เย็นเอกสารครบ สีสันรอบคันพอได้นะคะ คานหน้าเดิมๆค่ะทุกท่าน ภายในสวยสะอาดนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ มีตำหนินิดหน่อยตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน โดยรวมถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อดูรถโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน สอบถามข้อมูลและนัดวันเวลาเพื่อเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันได้ด้วยตนเองเลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยที่ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ